ค่ะ สวัสดีค่ะอาหมวยมาแล้วนะคะอ่าห่างหายจากการรีวิวไปนานเลยเนาะอ่าอันนี้ก็อ่าจอบนะคะ จอบถากนะคะ น้ำหนักสองปอนด์นะคะอ่าประกอบด้ามไม้หนึ่งความยาวเมตรห้าสิบนะคะ ราคาส่งตรงจากโรงงานผู้ผลิตเองนะคะอ่าอันนี้คือสินค้าที่ผลิตแล้วนะคะ ก็เต็มพร้อมจะส่งนะคะ เนี่ยค่ะ การกลึงนะคะ กลึงกลม ขัดเนียนไร้เสี้ยนเลยค่ะ อ่า นะคะ ผลิตโดยช่างไทยโบราณนะคะ จอบลุงสวัยค่ะ <laughs> ฮ่าเนี่ยค่ะ น้ำหนักสองปอนด์นะคะ ไร้รอยต่อนะคะ หัวจอบไร้รอยไร้รอยต่อค่ะ เนี่ยค่ะ จะมีความคงทนนะคะ อ่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะอัด อัดด้วยริม เห็นไหมคะ ริมหนานะคะ นะคะ ถ้าสมมติแบบถ้าสมมติว่าอ่าการใช้งานเนี่ยใช้นานๆไป สมมติว่ามันมีการมันมีการอ่าเขาเรียกว่าอะไรบ้างอะ สั่นคลอนด้วยการแบบการใช้นานอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็สามารถ เคาะ เคาะลงเนี่ยตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ เคาะลงแล้วมันจะ แน่นปุ๊บ เพิ่มความแน่นหนาเข้าไปอีกนะคะ ได้ค่ะ มันเป็นทริคอะค่ะ ถ้าถ้าถ้าใครรู้แล้วก็ไม่นะถ้าใครไม่รู้ก็หมวยก็ขอแนะนำเวลาแบบเอ้ยหัวมันเริ่มเริ่มเฮ้ยมันสั่นคลอนอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็อย่างนี้ลงไปนะคะ ปึ๊กปึ๊กปึ๊กเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ แรงๆเข้าไป มันจะแน่นเพิ่มความแข็งแกร่งเข้าไปอีกนะคะ นะคะ ดูชัดๆค่ะ เนื้อไม้นี่โอ้โห เห็นไหมคะ สวยค่ะ ไม่มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แตกร้าวเนาะ เนี่ยค่ะ เนื้อไม้ เห็นไหมคะ นะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อหมวยได้นะคะ เบอร์โทรเบอร์เดิมค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง ห้า นะคะ อ่า ส่งทั่วไทยค่ะ